ขอต้อนรับสู่ช่อง LearntoThinker ช่องแห่งนักคิด ร่วมพัฒนาความคิดและเรียนรู้ไปด้วยกัน เวลาที่เราพูดถึงการแพทย์ คนส่วนใหญ่มักนึกภาพถึงหมอ เครื่องมือตรวจผู้ป่วย ยา และห้องผ่าตัด ซึ่งเราเข้าใจว่าการแพทย์คือเรื่องของร่างกาย หรือสิ่งที่เราสามารถมองเห็น ตรวจวัด หรือจับต้องได้ แต่ในความเป็นจริง มนุษย์ไม่ใช่เพียงร่างกายที่หายใจได้เท่านั้น เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจิตใจ เราคิดได้ รู้สึกกลัว ดีใจ เสียใจ กังวล คาดหวัง และบ่อยครั้งที่ความรู้สึกเหล่านี้ส่งผลต่อร่างกายอย่างลึกซึ้ง ยิ่งกว่ายาใด ๆ จะรักษา ลองสังเกตดู เวลาที่เราเครียด ระบบย่อยอาหารจะทำงานช้าลง เวลาที่เราเศร้า ร่างกายจะอ่อนแรง เวลาที่เรารู้สึกหมดหวัง แม้ไม่มีโรคทางกาย เราก็ยังเจ็บป่วยได้ สิ่งเหล่านี้เองทำให้โรคการแพทย์เริ่มตั้งคำถามว่า เราจะรักษาร่างกายได้จริงหรือ หากเราไม่เข้าใจจิตใจ นี่คือจุดที่ปรัชญาจิต Philosophy of Mind เข้ามามีบทบาทร่วม ศาสตร์ที่ตั้งคำถามกับความเป็นจริงของจิตใจ และการมีอยู่ของตัวตน เมื่อแพทย์เริ่มเข้าใจว่า จิตไม่ใช่แค่เงาสะท้อนของสมอง แต่เป็นประสบการณ์ที่ซับซ้อนของมนุษย์ การรักษาจึงไม่อาจเป็นเพียงการจัดการกับอวัยวะ หรือสารเคมีอีกต่อไป เราจำเป็นต้องถามใหม่ว่า คนป่วยต้องการแค่ยารักษาโรค หรือเขาต้องการการเข้าใจ เพราะบางครั้งคำพูดที่เข้าใจก็อาจเยียวยาได้มากกว่า ยาที่ออกฤทธิ์แรง นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางระหว่าง ปรัชญา การแพทย์ และจิตวิทยา ซึ่งจะพาเราไปสำรวจว่าทำไมการเข้าใจจิตจึงสำคัญต่อการรักษา ไม่เฉพาะกับการแพทย์ แต่กับทุกคนที่อยากเข้าใจมนุษย์ เมื่อพูดถึงคำว่า ปรัชญาจิต หลายคนอาจขมวดคิ้ว เพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องทฤษฎีลึกซึ้ง เกี่ยวกับการตั้งคำถามว่า จิตอยู่ที่ไหน สมองหรือใจ หรือเรารู้ตัวเองจริง ๆ หรือไม่ แต่จะขอเล่าแบบง่าย ๆ ให้ทุกคนเข้าใจ ปรัชญาจิตคือการสำรวจความสัมพันธ์ระหว่างจิตกับร่างกาย การรับรู้และการมีอยู่ของตัวตน ลองนึกภาพว่าเรามีสมอง มีอวัยวะ และมีความคิด ปรัชญาจิตจะถามว่า ความคิด ความรู้สึก และการตัดสินใจของเรามาจากสมองเท่านั้นหรือ หรือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งในตัวเราและร่างกาย และนี่คือจุดที่มันเกี่ยวข้องกับการแพทย์ แพทย์ไม่ได้รักษาเพียงอวัยวะที่เสียหาย พวกเขากำลังรักษาคน ซึ่งมนุษย์ที่มีทั้งร่างกายและจิตใจ เมื่อเข้าใจว่าความเจ็บป่วยอาจเกิดจากความคิด ความเครียด หรืออารมณ์ที่ผิดปกติ การรักษาก็ไม่ใช่แค่จ่ายยา แต่ยังรวมถึงการพูดคุย การให้คำปรึกษา และเทคนิคทางจิตวิทยา ตัวอย่างเช่น คนที่เป็นโรคหัวใจมักมีความเครียดสะสมสูง การปรับจิตใจและความคิดจะช่วยลดความดันและอาการได้ คนที่ป่วยด้วยโรคเรื้อรัง ถ้าเข้าใจตัวเองและสามารถจัดการความวิตกกังวลได้ทำให้ฟื้นฟูเร็วได้ขึ้น นี่แสดงให้เห็นว่า ปรัชญาจิตไม่ได้เป็นแค่ทฤษฎี แต่เป็นเครื่องมือให้แพทย์และนักจิตวิทยา คิดอย่างเป็นระบบเกี่ยวกับมนุษย์ คำว่าจิตในมุมของการแพทย์ไม่ได้หมายถึงจิตวิญญาณแบบในศาสนา แต่หมายถึงกระบวนการทางสมองที่สร้างความรู้สึก ความคิด และพฤติกรรมของเรา เมื่อแพทย์พูดถึงจิตใจ พวกเขาหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นภายในระบบประสาท เช่น สารเคมีในสมองที่เปลี่ยนอารมณ์ คลื่นสมองที่แสดงระดับสติ หรือแม้แต่การเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ประสาทที่กำหนดบุคลิกของเรา แต่คำถามคือ ถ้าทุกอย่างในจิตมาจากสมอง แล้วตัวเราอยู่ตรงไหน นี่คือจุดที่การแพทย์เริ่มต้องพึ่งพาความคิดเชิงปรัชญาในการอธิบาย เพราะแม้เราจะตรวจจับสัญญาณในสมองได้ แต่ยังไม่สามารถจับต้องความรู้สึกเจ็บ หรือความเศร้าได้โดยตรง เรามองเห็นร่างกายที่ป่วย แต่ไม่เห็นประสบการณ์ของความเจ็บปวดนั้น ตัวอย่างเช่น แพทย์สองคนอาจเห็นผู้ป่วยโรคเดียวกัน แต่ผู้ป่วยแต่ละคนรู้สึกต่างกันอย่างสิ้นเชิง บางคนรู้สึกว่าชีวิตยังมีความหวัง บางคนกลับรู้สึกหมดแรงที่จะอยู่ต่อ นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่า มิติของจิตในทางการแพทย์ มันไม่ใช่เพียงข้อมูลจากผลแลบ แต่มันคือชีวิตภายในที่ซ่อนอยู่หลังผลแลบนั้น แพทย์ยุคใหม่จึงต้องเรียนรู้ที่จะมองผู้ป่วยในฐานะมนุษย์ที่มีจิตใจ ไม่ใช่แค่ร่างกายที่มีโรค และการเข้าใจจิตในมุมนี้ทำให้การรักษาไม่ใช่แค่การแก้ไขความผิดปกติทางชีววิทยา แต่ยังการฟื้นฟูความสมดุลระหว่างกาย จิต ความหมายของชีวิต หากเปรียบการแพทย์เป็นศาสตร์ของร่างกาย และปรัชญาเป็นศาสตร์ของความคิด จิตวิทยาก็คือสะพานที่เชื่อมสองฝั่งนี้เข้าด้วยกันอย่างมีชีวิตชีวา ในอดีตแพทย์อาจมองว่าหน้าที่ของตนคือรักษาโรคทางกาย ส่วนปรัชญามุ่งตอบคำถามว่า มนุษย์คืออะไร และชีวิตควรเป็นเช่นไร แต่ในโลกที่จิตและกายไม่อาจแยกจากกันได้อีกต่อไป
จิตวิทยาจึงเกิดขึ้นเพื่อทำความเข้าใจความสัมพันธ์อันซับซ้อน ระหว่างร่างกาย จิต และประสบการณ์ของมนุษย์ จิตวิทยาไม่ได้เพียงศึกษาอารมณ์ ความคิดหรือพฤติกรรมเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เราเข้าใจว่า ความเจ็บป่วยเองก็มีมิติทางจิตอยู่ในนั้น ผู้ป่วยไม่ได้แค่ปวดหัว เขาอาจแบกรับความกังวล ความกลัว หรือความรู้สึกผิด และแพทย์ที่ไม่เข้าใจจิตใจของคนไข้ ก็อาจรักษาได้เพียงครึ่งเดียวของความจริง การแพทย์ที่ปราศจากจิตวิทยา คือการรักษาโดยมองเพียงกาย แต่ละเลยสิ่งที่อาศัยอยู่ในกายนั้น จิตใจ ในทางกลับกัน ปรัชญาที่ไม่ผ่านจิตวิทยา ก็อาจเป็นเพียงถ้อยคำสูงส่งที่ไม่แตะหัวใจของมนุษย์จริง ๆ ดังนั้น จิตวิทยาในเชิงการแพทย์ จึงเปรียบเหมือนภาษากลาง ระหว่างเหตุผลและความรู้สึก ระหว่างการวินิจฉัยและการเข้าใจ และระหว่างวิทยาศาสตร์ของการมีชีวิต กับศิลปะแห่งการเป็นมนุษย์ เพราะเมื่อแพทย์เข้าใจจิตใจของคนไข้ และเมื่อคนไข้เข้าใจความหมายของความเจ็บปวดของตน นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยาที่แท้จริง ในชีวิตประจำวันของเรา ความเจ็บปวดส่วนใหญ่ไม่ใช่โรคจากเชื้อหรือบาดแผล แต่มาจากความเครียด ความกลัว ความรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า หรือไม่เป็นที่เข้าใจ สิ่งเหล่านี้คือโรคทางจิตในระดับหนึ่ง ที่ไม่ต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลก็จริง แต่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตอย่างมหาศาล เมื่อคนทั่วไปเข้าใจหลักคิดของปรัชญาจิตในเชิงการแพทย์ เขาจะเริ่มเห็นว่าสุขภาพจิตไม่ใช่เรื่องไกลตัว และการดูแลใจไม่ได้แปลว่าต้องเป็นคนป่วยทางจิต ในทางกลับกัน การเข้าใจกลไกของจิตทำให้เราเรียนรู้ที่จะสังเกตความคิดของตนเอง จัดการอารมณ์ก่อนที่มันจะกลายเป็นความเครียดสะสม เข้าใจคนอื่นมากขึ้น เพราะรู้ว่าทุกคนมีความเจ็บปวดที่มองไม่เห็น การเข้าใจจิตยังช่วยให้เราลดการตีตราผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือทางจิตใจด้วย สังคมในวันนี้ยังมีความเข้าใจผิดมากมาย เช่น คนไปหาจิตแพทย์คือคนบ้า หรือถ้าเข้ารับการบำบัดแปลว่าอ่อนแอ แต่ในความจริงแล้ว การรู้ว่าตัวเองต้องการความช่วยเหลือ คือความเข้มแข็งอย่างแท้จริง และในอีกระดับหนึ่ง การเข้าใจจิตยังเป็นเรื่องของมนุษยธรรม เพราะเมื่อเราเข้าใจจิตของตัวเอง เราจะอ่อนโยนกับผู้อื่นมากขึ้น จะไม่รีบตัดสิน ไม่ด่วนตำหนิ และเริ่มฟังอย่างแท้จริง มีคำถามหนึ่งที่นักปรัชญา นักจิตวิทยา และแพทย์ต่างก็พยายามตอบมาหลายศตวรรษ นั่นคือ เรารู้ได้อย่างไรว่าเรากำลังมีชีวิตอยู่ในขณะนี้ คำตอบของคำถามนั้นอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า จิตสำนึก consciousness ซึ่งไม่ใช่เพียงการตื่นอยู่หรือไม่หลับ แต่คือภาวะที่เรารู้ตัวว่ากำลังรู้ รู้ว่าเรากำลังคิด รู้ว่าเรากำลังรู้สึก และรู้ว่าเรากำลังเป็นใคร จิตสำนึกจึงเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์ไม่เพียงมีชีวิต แต่รู้ว่าตนมีชีวิต ในทางการแพทย์ จิตสำนึกเกี่ยวข้องกับสมองส่วนที่ควบคุมการรับรู้ การจดจำ และการประมวลผล แต่ในทางปรัชญา จิตสำนึกคือพื้นที่ที่ลึกกว่านั้น เป็นจุดที่มนุษย์เริ่มมองเห็นตนเองจากภายใน ลองนึกภาพตามว่า เรามักใช้ชีวิตไปวันๆ โดยไม่เคยหยุดถามตัวเองว่า ฉันกำลังรู้สึกอะไรอยู่ ทำไมฉันถึงโกรธ เศร้า หรือกลัวในบางเรื่อง และสิ่งที่ฉันกำลังทำมันสะท้อนตัวตนที่แท้จริงของฉันหรือไม่ คำถามเหล่านี้คือการกลับเข้าหาตัวเอง และเมื่อเราทำได้ เราจะเริ่มสัมผัสสิ่งที่เรียกว่า ความเข้าใจตนเอง ในจิตวิทยาการบำบัด เช่น แนวทางของคาร์ล โรเจอร์ส หรือคาร์ล จุง ต่างเชื่อว่าการเข้าใจตนเองคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา เพราะเมื่อเรามองเห็นรากของอารมณ์และความคิด เราจะไม่ถูกมันควบคุม จะไม่หลงไปกับความโกรธหรือเศร้าจนกลายเป็นผู้ป่วยทางจิตใจ แต่เราจะรับรู้มัน เข้าใจมัน และค่อยๆ ปล่อยให้มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรา ในมุมนี้ การแพทย์ที่เข้าใจจิตไม่ได้มีเป้าหมายเพียงให้ผู้ป่วยหายจากโรค แต่ต้องการให้เขากลับมารู้จักตัวเองอีกครั้ง เพราะหลายครั้งที่เราป่วยไม่ใช่เพราะร่างกายผิดปกติ แต่เพราะเราหลงลืมตัวตนภายในที่แท้จริงของเรา และเมื่อเรากลับมารับรู้สิ่งนั้น จิตจะสงบ กายจะผ่อนคลาย และการเยียวยาก็จะเริ่มขึ้นจากภายใน ในโลกของการแพทย์ปัจจุบัน เรามักได้ยินคำว่า การแพทย์แบบองค์รวม คำนี้ฟังดูหรู แต่ความหมายแท้จริงของมันเรียบง่ายมาก คือการมองมนุษย์ทั้งคน มนุษย์ไม่ใช่แค่ร่างกาย ไม่ใช่แค่จิตใจ แต่คือการรวมกันของกาย จิต และจิตวิญญาณ และทั้งสามส่วนนี้สื่อสารกันตลอดเวลา เวลาที่เรากังวลทำให้หัวใจเต้นแรง เวลาที่เรากลัว มือจะสั่นและเหงื่อออก เวลาที่เรามีความสุข กล้ามเนื้อรู้สึกผ่อนคลาย ร่างกายหลั่งสารได้ดี สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่คือการที่จิตมีผลโดยตรงต่อร่างกาย การแพทย์เชิงจิตจึงพยายามเข้าใจความสัมพันธ์นี้อย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่เพื่อปฏิเสธวิทยาศาสตร์ แต่เพื่อเติมเต็ม ในแนวคิดนี้ หมออาจไม่เพียงให้ยา แต่ยังให้พื้นที่ปลอดภัยทางใจ นักจิตวิทยาอาจไม่เพียงฟัง แต่ฟังอย่างเข้าใจ และผู้ป่วยเองก็ไม่ใช่ผู้รับการรักษาอย่างเดียว แต่เป็นผู้ร่วมสร้างการเยียวยา เพราะการรักษาแบบองค์รวมไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในห้องตรวจ แต่มันเกิดขึ้นเมื่อคนไข้เริ่มเข้าใจว่า เขาไม่ใช่โรคของเขา และหมอเองก็เริ่มเห็นว่าการเยียวยาคือการเดินทางร่วมกันระหว่างมนุษย์สองคน ตัวอย่างแนวทางการแพทย์เชิงจิต เช่น Mindfulness Based Therapy การใช้สติและการรับรู้ร่างกายเพื่อลดความเครียด Psychosomatic Medicine ที่ศึกษาว่าโรคกายเกิดจากจิตได้อย่างไร หรือแม้แต่การแพทย์ทางเลือก เช่น สมาธิบำบัด ศิลปะบำบัด การพูดคุยบำบัด ทั้งหมดนี้ล้วนตั้งอยู่บนหลักเดียวกัน คือจิตที่เข้าใจตัวเองจะรักษากายได้ดีกว่าจิตที่สับสน ในที่สุด การแพทย์แบบองค์รวมไม่ได้เป็นเพียงวิธีรักษา แต่คือปรัชญาในการมองชีวิต คือการยอมรับว่ามนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักร และทุกสิ่งมีชีวิตที่มีเรื่องราว ความทรงจำ ความกลัว และความหวัง เมื่อเรามองเห็นมนุษย์ในความสมบูรณ์ของเขา นั่นแหละจุดที่การรักษาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เมื่อเราเดินทางผ่านแนวคิดของปรัชญาจิตในเชิงการแพทย์ เราจะเริ่มเห็นบางสิ่งที่ลึกกว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สิ่งนั้นคือความเข้าใจ การรับฟังอย่างเข้าใจสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ การเข้าใจความจริงของชีวิตคือหนทางแห่งอิสรภาพ เมื่อเข้าใจชีวิตและจิตใจ นั่นจะกลายเป็นการเยียวยาอย่างแท้จริง หากคุณมีเรื่องราวที่อยากแบ่งปัน หรืออยากได้กำลังใจ ก็สามารถแบ่งปันความรู้สึกทางคอมเมนต์ได้เลย และกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดหัวข้อถัดไป แล้วเจอกันในคลิปหน้า